สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ kru pump อีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับภายในเทอมนี้ที่นักเรียนจะได้พบกับ kru pump นะครับ แล้วก็เราก็จะเจอกันอีกทีนะครับเทอมสองนะครับเทอมหน้านะครับสำหรับวันนี้ kru pump ก็จะมารวบรวมนะครับเรื่องต่างๆที่เราได้เคยเรียนกันไปนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆนะครับที่เคยส่งให้นักเรียนดูนะครับ วันนี้ kru pump ก็จะมาทบทวนให้นะครับเผื่อนักเรียนคนไหนลืมไปแล้วนะครับ หรือว่าเผื่อนักเรียนคนไหนเนี่ยก็ยังอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ kru pump ก็จะมาทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับ จะมีคลิปอะไรบ้างนั้นนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของสัญญาณมือโคไดนะครับในระดับชั้นอนุบาลนะครับ ก็คือเรานะครับก็ได้ทำสัญญาณมือต่างๆนะครับ ก็คือเสียงโด เร มี ฟา และเสียงซอนนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้ฝึกทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของสัญญาณมือโคไดนะครับที่ใช้ร่วมกับเพลงหนูมาลีนะครับ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยก็จะให้นักเรียนนะครับได้ทำสัญญาณมือโคไดพร้อมกับเพลงหนูมาลีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของเพลงตัวโน้ตทั้งเจ็ดนะครับ ซึ่ง kru pump ก็ได้ทำคลิปร้องเพลงนะครับ พร้อมกับเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยให้นักเรียนได้ลองฝึกร้องตามดูนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบตัวโน้ตต่างๆที่เราได้เรียนกันนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของค่าของตัวโน้ตสากลนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพูดเรื่องของค่าของตัวโน้ตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวกลม ตัวขาว โน้ตตัวดำนะครับ นักเรียนก็จะได้ทราบค่าความยาวของตัวโน้ตนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของจังหวะและการปรบมือนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นักเรียนก็จะได้ฟังจังหวะต่างๆ และก็ปรบมือตามจังหวะต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะช้า จังหวะปานกลาง และจังหวะเร็วนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียนจะว่าด้วยเรื่องของสีของตัวโน้ตนะครับ ซึ่ง kru pump ก็ได้สอนตัวโน้ตห้าตัวนะครับ ก็ได้แก่ ตัวโน้ตโด เร มี ฟา และเสียงซอนนะครับ ซึ่งสีที่นำมาใช้นะครับ ก็จะนำมาจากสีของวันทั้งเจ็ดนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยสีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว และสีส้มหรือสีแสดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเสียงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ หรือจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการสร้างเสียงจากขวดแก้วหรือขวดน้ำนะครับ นักเรียน ซึ่งในคลิปนี้นะครับ kru pump ก็ได้อธิบายนะครับ ในเรื่องของการเติมน้ำลงไปในขวดหรือแก้วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราได้เสียงที่เราต้องการนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของสัญลักษณ์มือโคไดนะครับ กับเพลงปูนานะครับ ก็ในคลิปนี้นักเรียนก็จะได้ร้องเพลงปูนานะครับ แล้วก็ทำสัญลักษณ์มือโคไดพร้อมกับเพลงนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของลิ่มคีย์บอร์ดนะครับก็คือ two black key และ three black key นะครับก็คือว่าด้วยเรื่องของตำแหน่งของตัวโน้ตทั้งห้านะครับที่เราได้เรียนไปแล้วก็ระบายสีลงในตัวโน้ตนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับนักเรียนเป็นเรื่องของเพลงสื่ออารมณ์นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเพลงสื่ออารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับที่นักเรียนได้ฟังจากการฟังเพลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนนะครับและนี่ก็คือเรื่องต่างๆนะครับเรื่องการเรียนการสอนต่างๆที่เราได้เเคยเรียนในเทอมนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนนะครับทุกคนคงจะชอบนะครับแล้วก็หวังว่าในเทอมหน้าเนี่ยนักเรียนก็จะตั้งใจนะครับเรียนกับ kru pump เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ kru pump ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกทีเทอมสองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ kru pump ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ บ๊ายบายครับนักเรียน